พกผ้าคีริ้วมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดิอันนี้ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมหนาวหนาว
อะไรเนี่ย พี่ชาย
แต่พี่ชายฉันหนาวห่มผ้า
สายตาสั้นหรือสายตายาวฮะ
ใส่ตาสั้นพอจ้ะ
สั้นเท่าไหร่ครับ
750
750
เออ ต่อแล้วไงจาก 1,000เขาลดเหลือ750
ต่อแล้ว นี่ถ้าคนกันเองน่าจะได้สัก200
แค่สายตาไม่ได้
รายการรับก่อนครับเราอยู่กันที่ห้องข่าวครับนี่ข่าว Workpoint หมายเลข23นะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันว่า ดาราในกระเป๋าเนี่ยเขาพกอะไรมาบ้างว้ายคุณสุดารัตน์สวัสดีครับ
คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไรแฟน
นี่คือรายการรับก่อน
รับก่อนแต่ก็ต้องบอกก่อนด้วยปะ
รับก่อนอย่างเดียวไม่ต้องบอกก่อน
พี่ก็จะมาทำงานของพี่น้องก็มาดักงี้เหรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมีเวลาว่างสัก 2-3 นาทีไหม
ได้แล้วกันให้ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ
ง่ายๆเลย
อะไรครับ
จะขอลื้อกระเป๋าว่าวันนี้พกอะไรมาบ้าง
น่าเกลียด น่าเกลียดหรือเปล่า
ไม่น่าเกลียด
ไม่ใช่ของในกระเป๋าพี่นะน่าเกลียดหรือเปล่า
เราพกอะไรมาบ้างขอดูหน่อยได้ไหม
คือจะบอกว่าทุกอย่างในโลกใบนี้มันอยู่ในกระเป๋าใบนี้หมดเลย คุณผู้ชมหนูบอกจากใจเลยนะว่าหนูไม่เคยให้ใครมาลื้อกระเป๋านะแม้กระทั่งคุณบูบูก็ไม่เคยลื้อ
นั่ง เหรอโอ้โหเดี๋ยวนะ กระเป๋านี่คือไม่ใช่กระเป๋านะ กระเป๋า มันใหญ่มาก นี่อะไรเนี่ยอันแรกอะไรเนี่ย
แก้ว
อันนี้พกมาส่วนตัว
แก้วเพิ่งได้มาคนให้มา
แล้วเราไม่เก็บไว้ในรถ
ก็เมื่อกี้เดินมาก็เหมือนเวลาเหมือนมึงเรียกกูเมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือได้อะไรก็ได้ฉาบฉวย
อันนี้แก้วนะ
แก้ว
แล้วอัน
ไม่เป็นไร มึงเอานั่งเลยแบกกระดินมาเอาเรื่องอะไรพูดมา พูดมาเลยมา
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ของที่หยิบใช้ที่สุดในกระเป๋า มากที่สุด
บัตรพนักงาน พี่ตุ๊กกี้มาทำงานที่นี่ตี 5นะ
ต้องสแกน
ต้องสแกนถ้าไม่มีสแกนก็ไม่ได้เข้าเลยเงียบเลยกิ๊บเลย นี่เอาไว้อ่ะ
อะไรพูดแล้วใส่กระเป๋านู่นไว้
พูดแล้วใส่กระเป๋าไว้นะ
ต่อไป
ต่อไป
อะไรที่รู้สึกว่าฉันห่วงที่สุด
มันก็ต้องแน่ในกระเป๋าตังค์ปะเพราะเงินทองทุกอย่างก็อยู่ในนี้ปะนี่เห็นปะ
เดี๋ยวคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์พกเงินโอ้โห
ขา
โอ้โหเดี๋ยวนี่ใช้ทั้งปีไหมเนี่ย
คนสงสัยว่าทำไมพี่ตุ๊กกี้พกเงินเยอะ
ใช่
อันนี้มันจริงๆไม่ใช่เงินพี่ตุ๊กกี้เป็นเงินของวงนักดนตรี
เขาทำงานมาเสร็จปุ๊บเขาก็มาฝากที่เรา
ไม่พี่ไปเบิกและพี่ก็หักส่วนต่างที่เหลือก็ให้น้อง
แล้วอม
พี่อมอยู่แล้วพี่อมทุกอย่างพี่อมหมดอะเก็บ
อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย
กระเป๋าตังค์สำคัญที่สุดเลยอุ้ยไม่มีใครได้เห็นกระเป๋าช่องกลางพี่นะ
มาดู
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ได้เปิดให้ใครดูเด้อ แอนของศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
โอ้โหของขลังเพียบเลย
อัน นี้คือวันเงินไม่ใช้เงินวันแรกเดือน
ไม่ใช้
1 มกราใบไหนเข้ากระเป๋าใบแรกเก็บเลย
เหรอ
ใช้ปีหน้า
อันนี้คือเป็นเคล็ดป่ะเนี่ย
เป็นเคสนะ
อันนี้ทุกคนเอาไปใช้ได้ป่ะ
แล้วแต่เด้อ
427
427
แล้วมีอะไรอีก
เฮ้ย
พยัน
อายใคร
ของไอ้ใคร่
ใช
นี่อะไรพกผ้าคีริ้วมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดิอันนี้ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมหนาวหนาว
อะไรเนี่ย พี่ชาย
แต่พี่ชายฉันหนาวของบ้าน แล้วก็มีแบบขาดไม่ได้ด้วยนะ
นี่อะไรอะถุงแดงๆอะ
สองอย่างที่ขาดไม่ได้อย่างที่หนึ่งคือ
แว่นตา
แว่นตาแว่นสายตาพี่ตุ๊กกี้สายตาสั้น 390นี่ใส่มาจากบ้านแต่เวลาทำงานก็ต้องมีคอนแทคเลนส์นี่
โอ้โห โอ้โหเยอะเลย
คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์นะนี่ให้หมดทุกรุ่นเลยนะมีอันหนึ่งที่แบบว่าขาดไม่ได้เลย
ทำไม่ได้คืออะไรเดี๋ยวหาก่อน
หาก่อนเห็นเอาเห็นแล้ว
คืออะไร อะไรอะไร
เห็นแล้วเจ๊แปนลองหยิบเร็วๆไม่ใช่
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อ๋อ
เดี๋ยวสิ
มันจะหมดกระเป๋าแล้วมั้งเฉลย
อะไรอะ อะไรอะ
ไม้เกาหลัง มึงเคยเห็นใครพกไหมกูถามก่อน เคยเห็นคนพกไหม มันก็มีแต่พี่ดีที่พก
ทำไมอะ
เคยใช้พี่บูบูเกาแล้วพี่บูบอกว่าเฮ้ยขี้ใครพี่ก็เลยซื้อเอง โอ๊ยอ่ะ อ่ะเลิศนี่นะขาดไม่ได้นี่ขาดไม่ได้
คนบ้าเลยคันซะเสียวไปหมด แล้วนี่อะไรเจลหล่อลื่น
สบู่เหลว
อ๋อเอาไว้ทำอะไร
เพราะว่าบางทีพี่ชอบแบบไปทำงานเสร็จพี่ก็เข้ามาอาบน้ำที่นี่
อ๋อ แล้วทำไมต้องมีโบมีอะไรเนี่ยพร็อพส่วนตัวงี้เหรอ
ใช่เป็นคนแบบนี้พบส่วนตัว
เหรอ
ใช่
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้เลย
อันนี้กุญแจรถค่ะข้างนอกเป็นเบนซ์ข้างในเป็นโตโยต้า
นี่อันนี้ก็สำคัญนะ
อันนี้ก็สำคัญเป็น
อันนี้คือคิวงานทั้งหมดเลย
เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ organizer โอ้ไม่ใช่ คุณผู้ชมถ้าเป็น
คือต้องจด
ศิลปินคนอื่นนะก็จะแบบว่าเนี่ย
ใส่ในโทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์แต่พี่ตุ๊กกี้เนี่ยเป็นคนแบบว่า
แล้วทำน่ารักด้วยนะ
แล้วก็ทำน่ารักตรงที่ว่าเตือนตัวเอง
เดี๋ยวนะมีสติกเกอร์แบบของครูเป็นสีด้วยเหรอ
สติกเกอร์ทำ ใช่ค่ะสติกเกอร์คุณเป็นสีถ้างานฟรีจะทำใจเลยบ้างไม่ได้ตังค์นะ
ต้องสีชมพู
ต้องเอาสีเนี่ยไม่ได้ตังค์นะ แต่ถ้าเป็นงานหลวงคือห้ามขาดนะงานประจำส่วนสีฟ้าคืองานราชหมายถึงว่าไปช่วยกันเถอะได้แค่ค่าน้ำมัน
พี่ตุ๊กกี้
อะไร
เขาตามแล้วฟาดข่าว
อุ๊ย
ฟาดข่าว
เก็บสิ
วันนี้อันนี้คือ ฟาดข่าวบันเทิงนะ นี่เขากำลังประชุมกันว่าวันนี้จะมีแบบข่าวอะไรบ้างนะ พี่แอ๊กสวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมรายการรับก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ฟาดข่าว
ฟาดข่าวบันเทิงกับพี่ตุ๊กกี้กับพี่ใหม่
อันนี้กำลังประชุมเหรอครับ
กำลังเคลียร์งานครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มาสอนผมต่ออันนี้อาจารย์ผมนะ
อ๋อ สอนเกี่ยวกับเรื่องการแบบ
เรื่องการอ่านเรื่องการนี้คนนี้ช่วยอาจารย์
การส่งเข้าข่าวยังไงอะไรยังไง
ถูกต้องทุกวันนี้ต้องมีคะแนนด้วยนะเต็ม10ได้เท่าไหร่
ได้กี่คะแนนแล้ว
6.5
เต็ม
10
ได้อยู่นะ
แล้วก็มีคุณใหม่
นึกว่าเต็มร้อย
มีคุณใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแฮกว่าไงคะคุณแฮก
คุณใหม่ที่ไม่เคยอยู่ไฟเลยท้องมานี่ยังไม่เคยอยู่ไฟเลยนะ
ทำงานตลอดเลย
ทำงานตลอดไม่เคย
เธอวุ่นวายอะไรกับการอยู่ไฟของฉันมากไหม
<laughs> พี่ใหม่ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะนั่งไหมนั่งไหม
ฟาดข่าวฟาดข่าวพี่
เหมือนได้มากัดกับแท็กอะค่ะ
เหรอตีกันตลอดเลย
ถ้ากัดนี่ใช้กับคนป่ะ
เราอะคน
เออ
อันนั้นน่าจะไม่ใช่คน นะน่าจะเป็นแมว
เออ
แล้วพอคลอดเสร็จปุ๊บทำงานตลอดเลย
ข้อเสร็จประมาณ3 อาทิตย์ก็เริ่มทำงานเลย ไม่ใช่เลยนะโหยตังกลัวบ้านถูกยึด
เอามาเลี้ยงลูก
เอามาเลี้ยงลูกค่านมค่านู่นนี่นั่นต่างๆ
ครับ ครับ
ก็ต้องทำให้ได้ค่ะผู้หญิงสมัยนี้
ฮะ แต่ก็สุขภาพของพี่ใหม่ก็แข็งแรงดี
สู้ แข็งแรงค่ะจะดูมดลูกไหมคะ
ไม่ต้องดูฮะ
อ๋อไม่ดูนะคะ
นะครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไม่ทัน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สองครับผม
ค่ะ พี่สองเองค่ะ
พี่สองฮะสีขยี้ข่าว
สีขยี้ข่าวค่ะ มา
ทำไมต้องเป็นสีขยี้ข่าวฮะ
เพราะว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นจะขยี้อะค่ะ
ผมขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหมพี่สอง
ค่ะ กระเป๋าดิฉันเหรอคะ
ถูกต้องขอล้วงดูกระเป๋าหน่อยว่าพี่สองเนี่ยปกติพกอะไรมาทำงานบ้าง
เอาเหรอ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ตามพี่สอง ต้องตามเข้าไปเลยเหรอเดี๋ยวว่าโต๊ะฉันคือยังมีข้าวยังมีอะไรอยู่บนนั้นเลยเอาจริงเหรอ
ตามเลย ไปดูเลยพี่ไปดูเลย มีทั้งคาวและหวานนะครับอยู่บนโต๊ะคือเข้ามาในห้องนี่คือไม่รู้ว่าอาหารของใครบ้างนะฮะ
เดี๋ยวดิ
กลิ่นมันคลุ้งไปหมดทั้งห้องเลยนะครับนี่คือห้องข่าวหรือว่าห้องครัวฮะเนี่ย <laughs> พี่สองผมขอดูกระเป๋าหน่อยแล้วกัน
ค่ะ เอาจริงเหรอ
ขอดูหน่อยนะ
อันนี้หน้ากากอนามัยอ่ะ
อันนี้ก็ต้องมีกันทุกคนหน้ากากอนามัย
มีเลยค่ะ มีกระเป๋าสตางค์
เข้ามานี่เข้ามาดูใกล้ๆ กระเป๋าตังค์เธอนี่นูนมากเลย
นู่น
เดี๋ยวนะดูพอดูข้างในไอ้ที่นูนนี่คือไม่ใช่เงินนูนนะ คือบัตรทั้งนั้นเลย คือบัตรแล้วก็พวกบิลเงินสดอะไรพวกเนี้ย
เออ
อะไรที่อยู่ในกระเป๋าแล้วคือแบบห้ามลืมเลยลืมไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้เลยถ้าแบบลืมจริงๆอันนี้คือเครื่องสำอาง
อ๋ออันนี้ ถุงนี้เลย ใช่ แล้วก็ลิปสติก
นี่ไหมฮะ
เดี๋ยว โอ๊ยตายแล้ว
ยาหม่องพม่าหรือเปล่าฮะ
ก็อันนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าใช้เสียงเราต้องแบบพ่นคอไงให้เสียงแบบสเปซ
ให้ชุ่มคอ
อายายา
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ล้างคอนแทคเลนส์
อุ๊ย
แห้ง
สายตาสั้นหรือสายตายาวฮะ
ใช่ ใส่ตาสั้นพอจะ
สั้นเท่าไหร่ครับ
ยุคอะไร 750
750
เออต่อแล้วไงจาก 1,000เขาลดเหลือ750
ต่อแล้ว นี่ถ้าคนกันเองน่าจะได้สัก200
แค่สายตาไม่ได้
ผู้ประกาศข่าวเล่นมุกซะแล้วนะครับแต่กระเป๋าของพี่สองนี่คือเป็นระเบียบมากนะอยากให้มาดูนะ
จริงเหรอ
นี่นะ
นี่ระเบียบแล้วเหรอ
คือเห็นไหม ทุกอย่างนี่คือจะต้องใส่ในหลืบให้หมดใช่ต้องใส่ให้หมดนะต้อง
ใส่ซอง
ผิดกับคุณตุ๊กกี้เมื่อกี้มากเลยมีอะไรก็ยัดเข้าไป
ไม่เป็นไร เอานั่งเลยแล้วกระดินมาเอาเรื่องอะไรพูดมา พูดมาเลยมา
ต่อไปฉันจะต้องเจอผู้ชายแล้ว ฉันบอกเลยนะว่าฉันเนี่ยเจอหน้าเขาอะ คือเขาเป็นคนที่ประกาศข่าวแล้วคือเขาจะ มีความภูมิฐานอะพูดอะไรดูเป็นทางการอะพี่เบิร์ดสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบิร์ดนี่คือ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวด่วนไหม
ไม่ด่วนครับผมรอพี่ได้
เหรอ
พี่จะทำอะไรฮะ
พี่ติดงานอยู่
อ๋อได้ครับพี่ทำได้เลยครับ พี่เบิร์ดทำงานแล้วพี่เบิร์ดมีการจับแขนแล้วบอกว่าด่วนไหมพี่ทำงานอยู่ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่เบิร์ดครับ
เขียนข่าวครับ
เขียนข่าว
ครับ
พี่เบิร์ดก็ต้องเขียนเองด้วย
ก็ด้วยครับ
ความยากของการเขียนข่าวนี่คือยังไงครับพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพิมพ์ไปด้วยครับจะได้ไม่เสียเวลาพี่เบิร์ดพิมพ์ไปด้วยครับ
ก็
อันนี้จะได้ฝึกแบบหลายๆสมองแบบลองแยกดู
อืม
นะครับการเป็นนักข่าวกับการเขียนข่าวไหนยากกว่ากันพี่
จริงๆนักข่าวกับเขียนข่าวมันเรื่องเดียวกันอยู่แล้วนะครับจะมีที่แยกก็คือผู้ประกาศข่าวกับนักข่าวผู้ประกาศข่าวคือคนที่ได้ประเด็นข่าวได้สคริปต์ข่าวมาแล้วทำหน้าที่ถ่ายทอดไปแต่นักข่าวคือคนที่อาจจะเริ่มตั้งแต่เอาข่าวที่มันเป็น
เหรอฮะ
ต้นทางเลยอะมาเขียนมาเรียบเรียง นั่นคือหน้าที่ของนักข่าวด้วยครับ
เหมือนฉันฟังสารคดีอยู่เลยอะทุกคน <laughs> กระจกทำไมต้องส่องหน้าตลอดเวลาครับพี่เบิร์ต
อันนี้โต๊ะคนอื่นครับอาศัยโต๊ะเขานั่ง
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมรับก่อนวันนี้ครับเราไปล้วงนะฮะขอดูกระเป๋านะครับว่า ดารานักแสดงนะครับแล้วผู้ประกาศข่าวของเราเนี่ยคือแต่ละคนนี่คือพกอะไรกันมาบ้างเอาละครับวันนี้รับก่อนของเราหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปดูซิว่าครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ